สวัสดีค่ะ จะมาทำการนำเสนอในขั้นตอนของผู้กู้นะคะ หลังจากที่ผู้กู้ได้รับการอนุมัติคำขอจากกองทุนเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ขั้นตอนแรกให้ผู้กู้เข้าสู่ระบบก่อนนะคะ โดยการใส่เลขประจำตัวประชาชนค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่รหัสผ่านนะคะ จากนั้นคลิกปุ่มเข้าสู่ระบบค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ผู้กู้ก็จะเห็นเป็นหน้าจอแจ้งว่าคำขอกู้ยืมได้รับการอนุมัติแล้วนะคะ โดยการอนุมัติเนี่ยจะมีการแจ้งไปที่ข้อความแจ้งเตือนด้วยนะคะ ให้ผู้กู้คลิกไปที่สัญลักษณ์กระดิ่งทางด้านขวาด้านบนค่ะ ที่รายการแจ้งเตือนค่ะ จะมีแจ้งบอกว่าแจ้งผลการพิจารณาคำขอกู้ยืมเงินนะคะ เลขที่คำขอกู้ยืมเงินของผู้กู้ได้รับการพิจารณาอนุมัติแล้ว กรุณาเข้าสู่ระบบเพื่อดำเนินการจัดทำสัญญากู้ยืมเงินค่ะ โดยในรายการแจ้งเตือนจะมีปุ่มดำเนินการนะคะ ผู้กู้สามารถคลิกที่ปุ่มดำเนินการได้เลยค่ะ ระบบจะพากลับมาที่หน้าจอ จากนั้นให้ผู้กู้คลิกปุ่มดำเนินการต่อค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ให้ผู้กู้ทำการบันทึกเลขที่บัญชีรับโอนค่าครองชีพค่ะ โดยเริ่มจากให้เลือกธนาคารก่อนนะคะ จากนั้นก็ระบุเลขที่บัญชีค่ะ คลิกปุ่มตรวจสอบค่ะ ระบบก็จะแสดงเป็นชื่อบัญชีของผู้กู้และสาขาที่ผู้กู้ไปทำการเปิดบัญชีมานะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เลือกวิธีการลงนามสัญญานะคะ โดยให้เลือกประเภทการลงนามสัญญาเป็นแบบกระดาษค่ะ และเลือกประเภทสัญญากู้ยืมเงิน เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คลิกปุ่มถัดไปค่ะ หน้าจอนี้จะเป็นหน้าจอยืนยันข้อมูลนะคะ ที่ผู้กู้ทำรายการเข้ามาเมื่อกี้ค่ะ โดยจะแจ้งในส่วนของข้อมูลบัญชีนะคะ และในส่วนของการลงนามสัญญาค่ะ จากนั้นถ้าข้อมูลถูกต้องแล้ว ให้ผู้กู้คลิกรับรองข้อมูลการจัดทำสัญญากู้ยืมเงินได้เลยค่ะ แต่ถ้ามีการตรวจสอบแล้วข้อมูลไม่ถูกต้องสามารถคลิกย้อนกลับไปแก้ไขข้อมูลได้นะคะ เมื่อยืนยันข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกปุ่มยืนยันข้อมูลค่ะ หน้าจอของผู้กู้จะมีการแจ้งบอกว่าบันทึกข้อมูลจัดทำสัญญากู้ยืมเงินสำเร็จนะคะ โดยจะแจ้งว่ากรุณาไปลงนามสัญญากู้ยืมเงินผ่านตัวแทนนะคะ เมื่อผู้กู้คลิกปุ่มกลับหน้าหลัก ที่หน้าจอค่ะจะมีการแจ้งบอกว่า กรุณาดาวน์โหลดเอกสารลงนามสัญญากู้ยืมเงิน ก่อนดำเนินการลงนามสัญญาผ่านตัวแทนตามเวลาที่นัดหมาย และถ้าหากผู้กู้เนี่ยประสงค์ทำแบบเบิกเงินกู้ยืม กรุณาเลือกเมนูเบิกเงินกู้ยืมค่ะ โดยในขั้นตอนนี้นะคะ ผู้กู้เนี่ยสามารถดำเนินการเบิกเงินกู้ยืมผ่านระบบได้ก่อน แล้วค่อยไปลงนามสัญญาที่ตัวแทนพร้อมกันได้เลยนะคะ วิธีการก็คือให้คลิกปุ่มไปหน้าเบิกเงินกู้ยืมค่ะ โดยผู้กู้จะสามารถทำการเบิกเงินกู้ยืมได้ก็ต่อเมื่อทางสถานศึกษาเนี่ยบันทึกค่าใช้จ่ายตามลงทะเบียนจริงให้ผู้กู้เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยในขั้นตอนของการเบิกเงินกู้ยืมจะอยู่ในขั้นตอนต่อไปค่ะ